39 ราเมงนะคะ เป็นร้านราเมงราคาเริ่มต้น 39 บาท เมนูของเรามีถึง 4 น้ำซุปค่ะ มีมิโซะ ทงคตสึ ต้มยำ แล้วก็โชยุ แล้วนอกจากเมนูราเมงแล้วอะค่ะ เราก็ยังมีข้าวหน้าดงบุริ เรามีให้เลือกถึง 10 กว่าเมนูเลยทีเดียว เราก็ได้แนวคิดที่ว่าหลังจากที่เราเคยทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา 4-5 ปีค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากได้ราเมงเข้ามาขายในไทย โดยที่ราคาที่เข้าถึงทุกกลุ่มค่ะ เราก็เลยลองคิดค้นสูตรเพื่อที่จะทำให้ได้วัตถุดิบในราคาที่คุ้มค่าที่สุด แล้วก็ในรสชาติที่อร่อย แล้วก็เพื่อสามารถทำเป็นธุรกิจ แล้วก็ส่งมอบให้กับสาขาต่างๆ ได้ ก็เลยได้สูตรมาเป็น 39 ราเมงเนี่ยแหละค่ะ 39 ราเมงนะคะ เริ่มเปิดสาขาแรกเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 เดือนแล้วก็มีทั้งหมด 12 สาขาแล้วค่ะ เป็นสาขาของเรา 2 สาขานะคะ คือที่ซอยอารีแล้วก็โลตัสสุขาภิบาล 1 39 ราเมงเป็นร้านราเมงราคาเริ่มต้น 39 บาท เมนูของเรามีถึง 4 น้ำซุปค่ะ มีมิโซะ ทงคตสึ ต้มยำ แล้วก็โชยุค่ะ ใครที่ไปร้านราเมงอื่นๆ อาจจะเจอว่าบางทีอาจจะมีแค่ 2 น้ำซุป 3 น้ำซุปอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือ 39 ราเมงตอนนี้มีถึง 4 น้ำซุป ซึ่งทั้ง 4 เมนูนี้นะคะ ก็มีเมนูที่ขายดีที่สุดก็คือตัวทงคตสึค่ะ แล้วนอกจากเมนูราเมงแล้วอะค่ะ เราก็ยังมีข้าวหน้าดงบุริ คือข้าวหน้าญี่ปุ่น อย่างเช่น ข้าวหน้าไก่เทริยากิ ข้าวหน้าหมูซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นถืออีกเป็น 1 เมนูที่ขายดี เรามีให้เลือกถึงประมาณ 10 กว่าเมนูเลยทีเดียว ก็สามารถทำรายได้ให้กับร้านเหมือนกันค่ะ ยอดขายของสาขานะคะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 สูงสุดก็เคย 15,000 บาทก็มีมาแล้วค่ะ อันดับแรกเลย 39 ราเมง เป็นร้านที่มีระบบจัดการที่ดีค่ะ ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ในการทำแฟรนไชส์มาแล้วในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าธุรกิจที่ดีก็ต้องถูกนำด้วยระบบที่ดี หน้าร้านเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพ่อครัวแม่ครัวก็ได้ เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านไม่จำเป็นต้องเข้าร้านก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ยอดขาย แล้วก็ควบคุมวัตถุดิบควบคุมคุณภาพได้ อันดับที่ 2 ราเมงของเราถือว่าเป็นร้านอาหาร quick turn เป็นอาหารจานเดียวที่ลูกค้ามารับประทาน แล้วก็เปลี่ยนหน้าไป เพราะฉะนั้นเหมือนวันวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถรับลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะ ลูกค้าไม่ได้นั่งแช่ ข้อ 3 เลยนะคะ ก็คือเรามีทีมงานที่คอยดูแลหลังบ้านแล้วก็บริการหลังการขายค่ะ เราไม่ใช่ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ขายทิ้ง เพราะฉะนั้นเราจะดูแลตลอด 39 ราเมงนะคะ ใช้เงินลงทุนค่าแฟรนไชส์ 99,000 บาทค่ะ อันนี้ก็คือเป็นค่าแฟรนไชส์ของเราโดยที่จะมีแถมอุปกรณ์และวัตถุดิบเปิดร้านให้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดก่อนเริ่มร้านค่ะ ใครที่มีหน้าร้านแต่ยังไม่รู้ว่าจะดีไซน์ร้านแบบไหน ไม่รู้ว่าการก่อสร้างจะต้องทำยังไงใช้งบประมาณเท่าไหร่ เพียงแค่เข้ามาปรึกษาเราค่ะ เราก็จะมีทีมในการออกแบบ แล้วก็ช่วยควบคุมงบประมาณของคุณให้ได้ค่ะ ระยะเวลาในการคืนทุนที่ผ่านมานะคะ สาขาต้นแบบอย่างเงี้ย4 เดือนก็คืนทุนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสาขาที่เปิดไปก็ขึ้นอยู่กับ location แล้วก็เงินลงทุนตอนแรกด้วยค่ะ สักประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีเนอะเราก็เพิ่งเริ่มขยายแฟรนไชส์เนี่ยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังจะคืนทุนกันค่ะ แต่เดิมแล้วเนี่ยเรามีการ training เพียงแค่ 1 วัน เพราะว่าสูตรของเราแล้วก็เมนูอ่ะไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่ตอนนี้เราอยากจะดูแลลูกค้าให้มากขึ้นค่ะ จาก training 1 วันตอนนี้เราก็เพิ่มเป็น 3 วัน โดยที่เราจะแบ่งเป็น 1 วันเนี่ย train ที่สาขาของเราหรือว่าเป็นร้านของเราเป็นครัวของเราค่ะ อีก 2 วันเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยดูแลหน้าร้าน เพราะว่าบางทีอ่ะแฟรนไชส์ที่ซื้อไปอะค่ะตื่นเต้นจากทีม support ของเราเราก็จะเข้าไปช่วยบริหารจัดการแล้วก็ช่วยขายให้เลย เพราะว่าวันแรกส่วนใหญ่เราจะขายดีค่ะ ส่วนวันที่3เนี่ยก็จะเป็นวันที่เราเหมือนคอยดูคอยไกด์ยืนคอยดูอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ training ก็จะเป็นทั้งหมด 3 วันค่ะ เป้าหมายของ 39 ราเมงไม่ใช่การที่อยากที่จะขยายสาขาให้เยอะหรือว่าให้ไวนะคะ เป้าหมายของเราจริงๆแล้วคือเราอยากจะมีแฟรนไชส์ซีที่มีคุณภาพแล้วก็ร่วมที่จะเติบโตไปกับ 39 ราเมงค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการที่ไปเข้าร่วมโครงการของ Lotus Smart SME นะคะ อย่างแรกเลยก็คือได้รู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการทำธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเหมือนกันค่ะ ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ว่าทำที่นี่เจอปัญหาอะไรแล้วแก้ปัญหาอะไร อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากเลย ก็คือได้ connection ตรงเรื่องนี้ และมากกว่านั้นก็คือในการนั่งเรียนค่ะ เราก็จะได้ความรู้จากวิทยากรที่สับเปลี่ยนมาให้ความรู้ของเราค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเหมือนหาไม่ได้จากข้างนอกเนอะใครจะมาบอกเคล็ดลับแบบนี้ก็เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ แล้วก็นำมาปรับปรุงในธุรกิจของเราได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนกับธุรกิจ 39 ราเมงของเรานะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0813251869 นะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาทักทายมาที่เพจ Facebook ของเรานะคะ 39 ราเมงค่ะ